สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในการลงทุนฝ่ายวิญญาณตอนที่สามแล้วนะครับซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้ ในตอนแรกนะครับผมได้กล่าวไปแล้วว่า สิ่งที่เราเองนั้นจะต้องจับกระแส ของการลงทุนฝ่ายวิญญาณให้ได้ก็คือการสังเกตตลาดนะครับ สังเกตชุมชนสังเกตผู้คนที่อยู่รอบข้างเรา ที่เรากำลังจะไปลงทุน นั่นแหละครับเราจะเห็นนะครับว่ามีอยู่สองกลุ่มด้วยกัน ซึ่งเป็นการตลาดที่เราทั้งหลายจะต้องสังเกตให้เห็นให้ได้ กลุ่มแรกก็คือคนที่มีความต้องการเปลี่ยนแปลง หรือคนที่เผชิญกับการเปลี่ยนแปลง เขาต้องการรับคำชี้แนะ รับ การชี้ทาง รับคำปรึกษา รับความเห็นอกเห็นใจ ฉะนั้นตรงนี้เองเราจะต้อง ให้เขาสัมผัสถึงความห่วงใยและความรักที่เรามีกับเขา โดยการชี้แนะแนวทาง โดยการอธิษฐานให้กับเขา วันนี้ครับจะมาพูดถึง ตลาด ที่สองครับหรือคนกลุ่มที่สองในชุมชนของเราหรือ ในหมู่เพื่อนของเรา คนที่เรารู้จัก คนกลุ่มนี้ก็คือคนที่อยู่ภายใต้ความกดดันครับ คนที่อยู่ภายใต้ความกดดันภายใต้ความเจ็บป่วย ภายภายใต้ความเจ็บปวด หลายๆครั้งนะครับเราจะเห็นนะครับว่าพระเจ้านั้นทรงใช้ความเจ็บปวดทางอารมณ์ทุกประเภท ความเจ็บป่วยด้วยนะครับทางฝ่ายร่างกายเพื่อให้คนสนใจข่าวประเสริฐครับ บางครั้งนะครับ การหย่าร้างก็สร้างความเจ็บปวดรวดร้าว คนที่เรารักเสียชีวิตนั่นก็สร้างความเจ็บปวดรวดร้าว หรือแม้กระทั่งการตกงานการมีปัญหาในที่ทำงานการถูกกลั่นแกล้งการถูกใส่ร้ายป้ายสี บางคนนั้นปัญหาการเงินก็เป็นปัญหาใหญ่ การติดหนี้ หนี้ศูนย์ หรือความผิดพลาดในการลงทุน ฉะนั้นตรงนี้เองครับทำให้ คนตกอยู่ภายใต้ความกดดัน บางคนนะครับมีปัญหาครอบครัว มีปัญหาเรื่องความว้าเหว่ความเหงา มีปัญหาเรื่องความคับแค้นใจความซึมเศร้า บางคนก็มีปัญหาเรื่องของความรู้สึกผิด และนี่คือความกดดันทั้งหลายทั้งปวงครับ คนที่มีความกดดันนะครับ เขาก็จะกลัว เขาจะกังวล เขาก็จะ เริ่มมองหาสิ่งที่ จะช่วยเขาได้ หรือแม้กระทั่งใครก็ตาม ที่สามารถช่วยเขาได้หรือแม้กระทั่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถช่วยเขาได้ พี่น้องครับคนเหล่านี้ครับมักจะเริ่มมองหาสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง เพื่อบรรเทาอาการความเจ็บปวดรวดร้าวของเขา และเติมเต็มความว่างเปล่าที่เขารู้สึกครับ พี่น้องครับ หลายหลายคนนะครับ ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้ ฉะนั้นก็ปล่อยให้โอกาส ผ่านไป เพราะเราไม่สามารถจะไปแตะต้อง คนคนหนึ่งที่เขา ปิดใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนนั้นอยู่ภายใต้ภาวะการกดดันหรือความกดดัน ความกดดันนี่แหละครับ คือ สิ่งที่ทำให้เขาเปิดใจออก เราเคยฟังคำพยานของผู้คนที่เคยปิดใจมาก่อนเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับ และเมื่อ เขาเจอกับบางสิ่งบางอย่างซึ่งอาจจะเป็นวิกฤต ในเรื่องราวต่างๆของชีวิตของเขา เขาก็เริ่มเปิดใจแสวงหาพระเจ้า หลายคน ก็ได้รับรู้รับทราบเรื่องของพระเยซูเรื่องข่าวประเสริฐมาตั้งแต่เด็กๆบางคนก็ได้รับการประกาศมาแต่เมื่อยังไม่ถึงเวลา เขาก็ไม่รับเชื่อเพราะเขาปิด เพราะเขายังมีชีวิตที่สุขสบายอยู่ เขาไม่ต้องการพระเจ้าแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ วิกฤตนั้นเข้ามาหาเขา เขาไม่สามารถที่จะช่วยได้อีกต่อไปช่วยตัวเองได้อีกต่อไป ฉะนั้นเขาจึงกลับมา หลายหลายคนจำได้นะครับว่าเขาเคยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้า เขาเคยรับการท้าทายว่าถ้าพระเจ้ามีจริงขอให้ช่วยเรื่องนี้เถิด เขาก็กลับมาสู่โหมดนี้ครับ แต่เมื่อเขากลับมาสู่โหมดนี้พี่น้องครับสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการก็คือคนครับคนที่อยู่ข้างๆเขาคนที่จะช่วยเหลือเขาให้เขานั้นออกจากความกดดัน เราเองนั้นก็ทำหน้าที่ของพระเยซูที่มอบหมายให้กับเรา และพระเยซูทรงมอบพระราชอำนาจของพระองค์มอบอำนาจของพระองค์ให้กับเราแล้ว พี่น้องครับ ในพระมหาบัญชาบอกว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดีได้มอบไว้กับเราแล้ว พี่น้องครับมอบไว้กับพระเยซูพระเยซูก็สั่งให้เราออกไปประกาศพระเยซูสั่งให้เราออกไปเป็นพยาน ฉันใดฉันนั้นครับเมื่อเราเจอกับคนที่เจ็บป่วยเจ็บปวดทางอารมณ์อย่างรุนแรง เราเองนั้น จะต้องรู้ว่านี่คือโอกาส โอกาสที่เราจะพูดข่าวประเสริฐโอกาสที่เราจะเป็นพยานถึงความสัตย์ซื่อและความดีของพระเจ้า พี่น้องครับ ในคริสตจักรแห่งหนึ่งนะครับ เขาลิสต์ออกมาเป็นคนสิบกลุ่มครับ คนสิบกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มที่จะเปิดใจมากที่สุด คนกลุ่มแรกครับ แขกที่มาคริสตจักรเป็นครั้งที่สอง ก็คือผู้ที่ไม่เชื่อนะครับและเขามาโบสถ์เป็นครั้งที่สอง นั่นคือคนกลุ่มที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าคนกลุ่มนี้ถ้าไม่สนใจไม่กลับมาอีกนะครับ ประการที่สองหรือคนกลุ่มที่สองก็คือ เพื่อนสนิทสายสัมพันธ์ญาติของผู้เชื่อใหม่ พี่น้องครับเมื่อผู้เชื่อใหม่เขามีประสบการณ์กับพระเจ้า เมื่อผู้เชื่อใหม่หรือผู้รับศีลรับบัพติศมาศักดิ์สิทธิ์ใหม่ ใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีความกระตือรือร้นเพราะอะไรครับเพราะเขายัง fresh อยู่นะครับความเชื่อเขาเนี่ยแม้ว่าอาจจะไม่มีความรู้พระคัมภีร์มากเท่ากับเราแต่ว่าคนเหล่านี้ครับเป็นผู้เชื่อใหม่เขาเห็นเขาได้สัมผัสกับความสุข ได้สัมผัสกับความรอดสัมผัสกับความชื่นชมยินดีสัมผัสกับการที่พระเจ้าได้ทรงช่วยเขาเขาก็อยากให้ญาติพี่น้องเขา อยากจะให้เพื่อนสนิทเขามารู้จักพระเยซู นั่นคือคนกลุ่มที่สองนะครับ คนกลุ่มที่สามครับ ที่มีความต้องการ เป็นกลุ่มคนที่เปิดใจมากที่สุดก็คือคนที่เจอปัญหาเรื่องครอบครัวการหย่าร้าง คนกลุ่มที่สี่ครับ คนที่รู้สึกต้องการการบำบัด บางคนอาจจะติดยาเสพติด อยากจะเลิก ติดเหล้าอยากจะหยุดเหล้า ติดเรื่องเพศ ที่ไม่ถูกต้องก็อยากจะเลิก คนพวกนี้มีความต้องการการบำบัดครับคนพวกนี้ ก็ถือว่าเป็นคนที่กลุ่มคนที่เปิดใจมากที่สุด ประการที่ห้ากลุ่มที่ห้าครับก็คือคนที่มีลูกคนแรก นะครับ ผมคงไม่ต้องอธิบายมากนะครับกลุ่มที่หกก็คือ คนที่ป่วยใกล้ตายและครอบครัวของเขา นั่นคือวิธีที่เราเองนั้นควรอย่างยิ่งที่จะต้องออกเยี่ยม ผู้ที่อยู่ในระยะท้ายของชีวิต กลุ่มที่เจ็ดครับก็คือคู่ครองที่มีปัญหาใหญ่ในครอบครัว กลุ่มที่แปดก็คือพ่อแม่ที่ลูกนั้นมีปัญหา นั่นคือปัญหาประเด็นครอบครัวนะครับ กลุ่มที่เก้าครับก็คือคนที่เพิ่งตกงาน หรือมีปัญหาการเงินรุนแรง คนเหล่านี้ก็ต้องการพระเจ้าต้องการความช่วยเหลือและเป็นกลุ่มคนที่เปิดใจมากที่สุดนะครับ และ กลุ่มที่สิบครับ ก็คือ เป็น คนที่ย้ายเข้ามาในชุมชนใหม่ แน่นอนครับเขาต้องการเพื่อน เขาต้องการคนที่เข้าใจเขา เขาต้องการ คนที่ เขาสามารถถามได้ ปรึกษาได้ แล้วก็ จริงใจกับเขา เพราะนั่นคือสิบกลุ่มนะครับ ที่คริสตจักรของเรา จะต้องโฟกัส และประกาศ อย่างเฉพาะเจาะจงเลยนะครับกับคน แบบนี้แต่ละประเภท พี่น้องครับ ก่อนที่เราจะต้อง ติดตาม คนเก่าแต่อย่าทิ้งคนใหม่นะครับ ผมเชื่อแน่พระเจ้าเรียกพวกเรา ให้จับปลา และเลี้ยงแกะครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ให้เราอธิษฐานเผื่อสมาชิกเก่าๆของเราที่หายหน้าหายตาไป และเราเองนั้น ก็ต้องมุ่งเน้นการประกาศกับคนที่ เขาจะตอบสนองด้วย โปรดสังเกตนะครับว่า ใคร ก็คือ คนที่พระเจ้า ให้เรานำเขารับเชื่อ ใคร ที่พระเจ้าให้เราลงทุนลงแรงฝ่ายวิญญาณกับคนเหล่านั้น เมื่อเรารู้ว่าใครคือกลุ่มเป้าหมายของเรา ใครคือคนที่จะรับการเก็บเกี่ยว ใครเป็นคนที่ตอบสนอง ได้ดี ก็ขอให้เราพร้อมที่จะ ทำตาม ขอให้เราพร้อมที่จะประกาศ ขอให้เราพร้อมที่จะปิดการขายครับ เพื่อที่แผ่นดินของพระเจ้าจะขยายออกไป เพื่อที่ดวงวิญญาณอีกมากมาย จะได้มีโอกาสรู้จักกับพระเจ้า ขอร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอการทรงนำของพระเจ้ามาถึงชีวิตของข้าพงหลาย และเมื่อข้าพงหลายเชื่อฟังพระองค์ในการประกาศข่าวประเสริฐ ข้าพงหลายรู้ว่าพระวิญญาณจะทรงนำ และข้าพงหลายจะมีประสบการณ์การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และได้เห็นถึงฤทธิ์อำนาจของข่าวประเสริฐ ในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ในการที่เขาจะพบกับสันติสุขความชื่นชมยินดีในองค์ผู้เป็นเจ้า เมื่อเขาได้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต ให้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นจอมเจ้านายเป็นพระเจ้าของเขาเป็นพระผู้ช่วยรอด ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาข้าพงหลายด้วยเถิดให้พวกหลายจะมี ประสบการณ์ในการประกาศข่าวประเสริฐ ในการประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์ กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
เราเป็นคนทำงานของพระเจ้า พระองค์ยินดีร่วมงานกับเรา ช่วยนำวิญญาณที่หิวกระหายไปช่วยคนให้รอดพ้นอาบายวิญญาณดวงเดียวมีค่าล้ำเลิศ นำมาถวายแด่ผู้ประเสริฐคือพระบิดาผู้ได้ประทานพระบุตรไถ่โทษให้พ้นจากมาร ไปเถอะไปยังโลกกว้างใหญ่เพราะพระองค์ทรงเรียกใช้ ไปทำการทุก คนวันนี้ ถ้าช้าเวลาไม่มี วันและคืนไม่คอยใครเลย เดือนและปีล่วงไปอย่าเฉย รีบไป รีบไป รีบไปนำวิญญาณเรานำวิญญาณไม่ยอมท้อถอย ทำตามบัญชาไม่ต้องรอคอยไม่ย่อท้อแต่สัตย์ซื่ออดทนเพราะพวกเรามีอยู่แต่น้อยคน ธงไม้กางเขนโบกปลิวสาวัย ช่วยกู้วิญญาณให้รอดจากตายพระสุรเสียงตรัสสั่งบอกชี้ว่าให้เราไปทำงานวันนี้ ไปเถอะไปยังโลกกว้างใหญ่เพราะพระองค์ทรงเรียกใช้ ไปทำการทุกคนวันนี้ ถ้าช้าเวลาไม่มี วันและคืนไม่คอยใครเลย เดือนและปีล่วงไปอย่าเฉยรีบไป รีบไป รีบไปนำวิญญาณวันคืนเดือนปีไม่รอคอยท่า ไม่รู้เมื่อไรจะสิ้นชีวา จงรีบแบกเคียวไปทำการเกี่ยวเสร็จแล้วรับมงกุฎแน่ทีเดียวทำไมจึงรอหลบหลีกอยู่ช้า คนกำลังตายทุกวันเวลา ไปเฝ้าพระเจ้าด้วยมือเปล่าหรือไม่นำวิญญาณอื่นถวายหรือ ไปเถอะไปยังโลกกว้างใหญ่เพราะพระองค์ทรงเรียกใช้ ไปทำการทุกคนวันนี้ ถ้าช้าเวลาไม่มี วันและคืนไม่คอยใครเลยเดือนและปีล่วงไปอย่าเฉยรีบไป รีบไป รีบไปนำวิญญาณ